เปลี่ยนเสื้อเรียบให้ปัง วิธีเย็บลูกปัดแต่งคอเสื้อให้เสื้อดูสวยแพงด้วยมือคุณเอง ขั้นตอนการเย็บลูกปัดตกแต่งคอเสื้อด้วยตัวเอง เตรียมลูกปัดที่สะสมไว้ ค้นหาลูกปัดที่สะสมมานานหลายปีเลือกแบบที่ดูดีสีสวย และเข้ากับเสื้อผ้าที่จะตกแต่ง ใส่เสื้อแล้วทำเครื่องหมาย สวมเสื้อแล้วให้เพื่อนช่วยทำเครื่องหมายบริเวณคอเสื้อหรือขอบเสื้อช่วงหน้าอกที่ต้องการตกแต่ง โดยเน้นบริเวณที่ต้องการดึงดูดสายตา วางแผนการเดินเส้นเย็บ ใช้ดินสอผ้าหรือชอกวาดเส้นแนวเย็บลูกปัดตามจุดที่ทำเครื่องหมายไว้ทั้งทางซ้ายและขวา เริ่มเย็บลูกปัด ร้อยเข็มด้วยด้ายแข็งแรงดึงเข็มออกจากด้านในเสื้อบริเวณจุดเริ่มต้นของเส้น ร้อยลูกปัดลูกแรกแล้วแทงเข็มลงแนวทะแยงมุม เดินเข็มต่อไปโดยไม่ต้องใส่ลูกปัดทุกครั้งเพื่อให้เกิดจังหวะที่สวยงาม ทำซ้ำในลักษณะ ใส่ลูกปัด เดินเข็ม ไม่ใส่ลูกปัด เดินเข็ม จนถึงจุดสุดท้าย จบงานอย่างเรียบร้อย เมื่อเย็บจนครบตามแนวที่วางไว้ให้รัดด้ายให้แน่น ซ่อนปลายด้ายไว้ด้านในและเย็บย้ำสองถึงสามเข็มเพื่อความมั่นคง ตัดด้ายส่วนเกินออกให้เรียบร้อย ชมผลงานที่เปลี่ยนไป เสื้อเรียบเรียบกลายเป็นเสื้อที่มีดีเทลเก๋สวยสะดุดตาดูแพงแบบไม่ต้องง้อแบรนด์ แชร์เลย วิธีง่ายๆที่ใครก็ทำได้เปลี่ยนเสื้อธรรมดาให้มีสไตล์ด้วยฝีมือตัวเองคุณ พร้อมจะแปลงโฉมเสื้อสวยๆแล้วหรือยัง